สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy ผ่านพ้นกันไปอีก1ปีแล้วนะครับ กับการที่เราได้ชมภาพยนตร์ของจักรวาลหนัง MCU ที่ต้องบอกเลยว่าในปีนี้นั้นมีโปรเจกต์ใหม่ๆผุดขึ้นมามากมาย นอกจากจะเป็นภาพยนตร์ที่ต้องซื้อตั๋วเข้าไปชมในโรงแล้ว ก็ยังจะมีทั้งซีรีส์แล้วก็หนังสั้น Special Presentation ที่on air ออกมาในปีนี้ด้วย แต่ด้วยความมากมายแบบใส่รัวๆอย่างนี้ ก็อาจจะทำให้line up ของเฟส 4ในช่วงต้นค่อนข้างส่งผลกระทบในแง่ลบออกมาเช่นกันครับ คลิปนี้ผมเลยอยากจะมาจัดอันดับส่งท้ายปี 8 โปรเจกต์ของ MCU จากแย่ที่สุดไปดีที่สุดตามความชอบจากทางช่องของเรานะครับ ไปดูกันครับว่าจะมีอะไรกันบ้าง อันดับที่ 8 ซีรีส์ Miss Marvel Miss Marvel เป็นซีรีส์ที่เล่าต้นกำเนิดซูเปอร์ฮีโร่แนะนำตัวละครหญิงอย่างหนูน้อยกัมมาลาข่านครับ อันนี้ต้องออกตัวก่อนเลยนะครับว่าที่ผมให้อยู่ในอันดับที่ 8 ไม่ใช่ผมไม่ชอบวัฒนธรรม culture ที่เขาใส่เข้ามาในหนังนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าตัวหนังนั้นค่อนข้างที่จะขาดความว้าวไปหน่อย ชวนให้ติดตามน้อย ฉากแอคชั่นก็อาจจะบางเบาตามสไตล์ซีรีส์ถึงแม้ว่าตัวหนังจะยังมีความชวนให้ติดตามอย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยการนำเสนอในรูปแบบของชีวิตเด็ก high school มันเลยดูเหมือนว่าผลกระทบในหนังยังขาดความปังเท่าที่ควร แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือการที่เอามนุษย์กลายพันธุ์มาเปิดตัวในซีรีส์ชุดนี้ และการส่งต่อไปยังอนาคตที่ค่อนข้างจะโอเคเลยครับ ที่เราจะได้ไปต่อกับเธอคนนี้ใน The Marvels รวมไปถึงเจ้ากำไลปริศนาที่ก็ต้องหาคำตอบกันต่อไป และคะแนนที่ได้จากเว็บมะเขือเน่าก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ ให้ไว้สูงลิ่วกันเลยทีเดียว แต่สำหรับผมรู้สึกว่าซีรีส์ชุดนี้หากเทียบกับโปรเจกต์อื่นๆ ก็คงจะเป็นเรื่องนี้แหละครับ ที่ผมค่อนข้างชอบน้อยที่สุด อันดับที่ 7 Thor Love and Thunder ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าผมจะให้ทอมาอยู่ในอันดับรั้งท้าย มันเป็นหนังที่สนุกนะครับ แถมมีมุกตลกแบบเรี่ยราดมากด้วย มุกบาท 1 2 บาท 3 บาท คือแบบใส่เข้ามาแบบไม่ยั้ง เลยทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ ตามความรู้สึกผมมันกลายเป็นหนังที่ง่าย รวมไปถึงงาน production CGI ของเรื่องนี้ครับ คือแบบว่าจะพูดยังไงดี มันค่อนข้างที่จะดูไม่ดีเอาซะเลย อย่างตอนสู้กันใน Shadow Realm ฉาก CGI ต่างๆ มันเหมือนงานลวกๆ ที่ผมชอบทำบ่อยๆ ที่สำคัญความต่อเนื่องเหมือนตัวหนังจะตัดบทและขัดหลายสิ่งหลายอย่างไปหมด การประจนภัยของทอกับแก๊งการเดียน จบลงแบบง่ายๆ ส่วนทางด้านของตัวร้าย ที่เรื่องนี้เอาซูเปอร์สตาร์ดังอย่างคริสตินเบลมารับบทเป็น Gorr the God Butcher ก็ดูเหมือนจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร แต่ดูรวมๆแล้วมันก็เป็นหนังที่สนุกครับ ผมกลับไปดูอีกครั้ง ก็ยังดูได้แบบเพลินๆ ที่สำคัญครับ เพลงที่คัดมาใส่ในหนังเรื่องนี้มันมาก ทุกวันนี้ยังฟังอยู่เลยครับ อย่างเช่นเพลง Welcome to the Jungle และเพลง Sweet Child O' Mine จาก Guardians Roses นั่นเอง แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งครับ ที่ไม่น่าเชื่อเลยว่าผู้กำกับคนนี้ที่สามารถกู้หน้าชูตาให้กับทอมาได้ จาก Thor Ragnarok ในภาคที่ 3 แต่ก็กลับมาทำลายมาลงในภาคถัดมา เป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อเลยครับ ทั้งๆที่ทอภาคที่ 3 และภาคที่ 4 นั้นมี character ที่ชัดเจนเหมือนกันทุกอย่าง ส่วนคะแนนจากเว็บมะเขือเน่า ก็ตามภาพนี้เลยครับ ค่อนข้างที่จะเน่าใช้ได้เลยทีเดียวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ อันดับที่ 6 She-Hulk Attorney at Law เป็นซีรีส์อีกหนึ่งโปรเจกต์ของทาง MCU ครับ ที่มีความทะเยอทะยานสูงมาก กับการนำเสนอเรื่องราวของ She-Hulk ใน CGI เต็มรูปแบบ ต้องบอกเลยว่าเป็นก้าวสำคัญที่ท้าทายและพวกเขาก็ก้าวข้ามผ่านมันมาได้แบบฉลุย ส่วนตัวผมมองว่า CGI ของเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าทำได้ดีสุดๆแล้ว แล้วก็ตัวซีรีส์เองครับค่อนข้างที่จะผมใช้คำว่า balance ก็แล้วกัน มันเป็นซีรีส์ที่ไม่ได้ดีมาก และไม่ได้แย่ขนาดนั้น ซึ่งส่วนที่ผมชอบก็คือแขกรับเชิญนี่แหละครับ ที่ต้องบอกเลยว่าในซีรีส์ชุดนี้ขนกันมาแบบเยอะแยะมากมาย แถมยังทิ้งไข่ใส่ Easter egg เอาไว้อีกมากโข บางตอนนั้นมีเรื่องกฎหมายที่เข้มข้น ส่วนบางตอนก็เป็นเรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่จ๋าๆไปเลย ที่สำคัญครับ มันคือซีรีส์ที่ใช้ Break the Fourth Wall หันหน้ามาคุยกับคนดูมากที่สุดแล้ว
เออแล้วเมื่อไหร่จะได้เห็น X-Men
อันนี้ผมบอกคุณไม่ได้
ก็ได้
เนี่ยบางทีก็ถามแทนเราเลยซะอย่างนั้นนั่นแหละครับ แม้ว่าจะเป็นซีรีส์กฎหมายที่สนุก แต่ด้วยความที่บางตอนมีความบางเบาของเนื้อเรื่อง บางตอนก็อยากตัดสลับไปเล่าอีกแบบหนึ่งอย่างเช่นการไปงานแต่งแบบไม่สนโลก จู่ๆก็ไปเฉยเลย อะไรแบบนี้ที่สำคัญที่ผมหักคะแนนซีรีส์เรื่องนี้เยอะมาก ก็คือตัวซีรีส์ที่มีความยาวมากถึง 9 ตอน มันค่อนข้างที่จะยาวเกินไปสำหรับผมครับ เฉพาะซีรีส์เรื่องนี้นะ แต่ตอนจบก็โอเคใช้ได้เลย มีความแปลกใหม่ดี แต่ไฉนคะแนนจากเว็บมะเขือเน่า ทางฝั่งคนดูโดนเทกระจาดไปซะเยอะเลย
ใช่ นี่เป็น EP เฉพาะเรื่องงานแต่ง และถ้าคุณคิดว่ามันโผล่มาผิดจังหวะเวลาในซีรีส์แล้วก็คุณคิดถูก เพราะว่างานแต่งไม่สนโลก
อันดับที่ 5 Werewolf by Night นี่เป็นโปรเจกต์ใหม่ที่ต้องบอกเลยครับว่าได้รับการตอบรับที่ดีมากๆครับ ดูจากคะแนนทั้งนักวิจารณ์และฝั่งคนดูของทางเว็บมะเขือเน่า ก็เป็นเอกฉันท์กันเลยทีเดียว มันคือ Special Presentation หนังสั้นที่จะ on air ออกมาต้อนรับเทศกาลต่างๆ ของ Werewolf by Night คือวันฮาโลวีนครับทำให้หนังเรื่องนี้มีธีมสยองขวัญ คุมโทนไปด้วยภาพขาวดำจากยุค 40 และเล่าเรื่องราวการล่าอสูรจากเหล่านักล่าน้อยใหญ่ในไทม์ไลน์ปัจจุบันของ MCU ซึ่งหนึ่งใน hunter พวกนั้นก็มีอสูรอย่าง Werewolf by Night แฝงตัวอยู่ในนั้นด้วย เพื่อที่จะมาทำอะไรบางอย่างครับ ตัวหนังค่อนข้างที่จะกระชับมากเล่าเรื่องอยู่ใน location เดียว แต่จุดเด่นก็คือการเล่า 2 ประเด็นไปพร้อมๆกันได้อย่างลงตัว แม้จะเป็นโทน dark ครับ แต่หนังก็ยังมีความเป็นมาเวลอาจจะไม่ได้ยิงมุกอะไรมากมาย แต่เราก็สัมผัสได้ถึงความสดใสของมันที่อยู่ในความคุมโทน dark แบบนั้น มันเป็นหนังสั้นขาวดำที่ล้างตาได้ดีมากๆ หลังจากที่ผมได้ดู Thor Love and Thunder ที่ใส่ฉากขาวดำเข้ามาพอกระเทินนั่นเองครับ อันดับที่ 4 The Guardian of the Galaxy Holiday Special อีกหนึ่งโปรเจกต์ Special Presentation ครับ ที่จัดมาเพื่อต้อนรับเทศกาลคริสต์มาส โดยเล่นประเด็นเรื่องราวของกลุ่ม Guardian ที่เดินทางมายังโลก เพื่อนำของขวัญซึ่งเป็นมนุษย์ตัวเป็นๆกลับไปมอบให้ผู้นำของพวกเขา ที่มีปมด้อยในวันคริสต์มาสนั่นแหละครับ เรื่องราวก็ค่อนข้างอลเวงใช้ได้เลยทีเดียวในหนังเรื่องนี้ และแน่นอนครับเพื่อต้อนรับคริสต์มาสธีมของหนังก็จะเป็นแบบสีสันสดใสอบอุ่นอิ่มเอมใจอะไรอย่างนั้น มีช็อตที่แบบแอบน้ำตาซึมเป็นพักๆถึงความสัมพันธ์แบบพี่น้องอะไรแบบนั้น ซึ่งเราผ่านตัวละครรองของแก๊งผู้พิทักษ์ที่ไม่ค่อยมีบทเด่นนักในหนังใหญ่ ต้องบอกเลยว่าหนังสั้นเรื่องนี้ครับทำให้เรานั้นหลงรักตัวละครรองเหล่านี้ได้ไม่ยากเลย นอกจากนั้นความต่อเนื่องของหนังครับก็ยังถือว่าเป็นการเซตธีมเซตฐานบัญชาการใหม่ของทีมนี้ไปเลยครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ ส่วนคะแนนจากทางเว็บมะเขือเน่า ทางนักวิจารณ์และคนดูก็เทคะแนนถล่มทลาย อย่างที่ขึ้นหน้าจออยู่นี้เลยครับ
เดร็กซ์ จะรักปีเตอร์แล้วอยากกอบกู้คริสต์มาสหรืออยากจะได้ไอ้ตัวตลก
อยากได้ตัวตลก
ไม่ได้โว้ย
อันดับที่ 3 Doctor Strange in the Multiverse of Madness จริงๆ ภาพยนตร์เรื่องนี้สำหรับผมเซตเอาไว้เป็นหนังเรือธงของปีนี้เลยครับ โดยความที่ประกาศเปิดตัว saga ใหม่อย่าง Multiverse Saga ผมก็หวังจะได้เห็นพหุจักรวาลต่างๆ นานามากมาย ซึ่งตัวหนังครับ มีการเล่าเรื่องไปในทิศทางนี้แน่นอน มีการอธิบายคอนเซปต์ต่างๆ อย่างเช่นการหลับฝัน และการเดินทางข้ามพหุจักรวาล ไอเดียค่อนข้างที่จะเจ๋งใช้ได้ แต่ก็มีการจำกัดขอบเขตเอาไว้ประมาณหนึ่ง สิ่งที่ผมทำให้อยู่ในที่ 3 มันก็น่าจะมาจากด้วยความง่ายของหนัง ที่มีความเล่าง่ายและไม่เข้มข้นเท่าที่ควร แต่ส่วนที่ผมชอบมากๆ ก็น่าจะเป็นเหล่าตัวละคร cameo ตัวละครที่เป็น variant ต่างๆ ที่จะเอาใครมาเล่นก็ได้ คือต้องบอกเลยว่าในช่วงนั้นก่อนที่หนังจะเข้า ผมสนุกกับการหาข้อมูลมากครับ ว่าใครจะมาโผล่ในหนังเรื่องนี้นั่นแหละครับเดาถูกเดาผิดไปบ้างอ๋อแล้วก็หนังเรื่องนี้น่าจะเป็นหนังเรื่องแรกๆครับที่มีการทำออกมาในแนวสยองขวัญของ MCU เพิ่มความแปลกใหม่ให้กับจักรวาลแห่งนี้ แต่ด้วยความเป็น MCU ครับ มันก็ยังมีความสดใสในสไตล์ของเขาอยู่
ตัวอะไรนะ
สไปเดอร์แมนผู้ชายที่มีพลังของแมงมุม
ถึงได้ชื่อนั้น
อี ครึ่งคนครึ่งแมงมุม
ไม่ดูเป็นคนนี่แหละ
ไต่ผนังยิ่งใหญ่
ใช่เป๊ะเลย
ยิงใหญ่จากก้นเหรอ
ไม่
ไม่
ก็หรือได้ไม่รู้
อันดับที่ 2 Moon Knight ต้องบอกเลยว่ามันเป็นม้ามืดเซอร์ไพรส์ผมมากๆครับ ไม่คิดเลยว่าซีรีส์ Moon Knight จะชวนให้น่าติดตามขนาดนี้ ตัวหนังเล่าประเด็นเรื่องราวของการเป็นอวตารของเทพ และตัวละครที่เป็นโรค DID หรือมีหลากหลายอัตลักษณ์ หลากหลายตัวตนให้คนคนเดียวกันนั่นเองครับ การเล่าเรื่องและการผจญภัยไปในตำนานเทพปกรณัมของทางอียิปต์มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก จู่ๆก็กลายมาเป็นคนนี้ จู่ๆก็กลายมาเป็นคนนี้ ในแบบที่ตัวหนังพยายามถ่ายทอดมุมมองของอีกคนให้เราได้ดูและไม่ค่อยบอกเรื่องในฝั่งของอีกคน ที่มีข้อมูลและรู้ความจริงทั้งหมดที่สำคัญครับ ซีรีส์ชุดนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเอกเทศมาก คือเท่าที่ผมดูมาไม่มีเนื้อหาส่วนไหนเข้ามาแตะ MCU เลยสักครั้ง ที่สำคัญครับออสการ์ไอแซคที่รับบทเป็นตัวเอกของเรื่อง คือ the แบกของซีรีส์เรื่องนี้มากๆครับ เขาเล่นเป็นตัวละครหลายบุคลิกได้ดีมากๆ ที่สำคัญ ตัวซีรีส์ยังปั่นป่วนเราอีกครับ ตอนที่ดูอยู่เนี่ยคือสรุปไม่ได้เลยครับ ว่าไหนเรื่องจริง และไหนแหกตาทำให้เรามีความคิดเยอะประมาณนึงเลยครับ กับการที่นั่งดูซีรีส์เรื่องนี้ ซึ่งผมดันชอบซะด้วย แล้วก็อีกส่วนที่ชอบครับ นั่นก็คือเพลงที่รุนแรงใช้ได้เลยทีเดียว ติดอยู่ในเซเลบัมวนๆอยู่ในหัวผมเป็นเดือนเลยล่ะครับ กับเพลง A Man Without Love จากยุค 60 นั่นเอง
Every day I wake up, then I start to break up.
ส่วนคะแนนจากทางเว็บมะเขือเน่าก็เอาไปเลยครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ และในอันดับที่ 1 Black Panther Wakanda Forever ยกให้เป็นที่ 1 ของปีนี้ครับสำหรับหนังเรื่องนี้จากทาง MCU คือตอนกำลังจะเขียนสคริปต์ก็นั่งนึกไปนึกมา เออว่ะพอเราอายุเยอะขึ้น เราก็มีความอยากจะดูอะไรที่มันเข้มข้น อะไรที่มันตึงๆ เหมือนประเด็นเนื้อเรื่องในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ แน่นอนว่าตัวภาพยนตร์นั้นมีความยาวพอสมควร มีหลายอย่างที่ต้องเล่า เช่นประเด็นการไว้อาลัยก็โศกเศร้าใจใช้ได้เลยครับ แต่ทว่าอีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบมากๆ นอกจากประเด็นเนื้อเรื่องของการเมืองที่เข้มข้นแล้ว นั่นก็คือการมาของกลุ่มคนโลกใต้น้ำชาวทาโลคานที่ตัวหนังนั้น based on มาจากวัฒนธรรมทางเมโสอเมริกา ซึ่งส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นชาวมายาครับ ต้องบอกเลยว่าผมหาข้อมูลเกี่ยวกับชาวมายันเยอะมาก หลังจากพยายามทำคอนเทนต์เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ ได้ข้อมูลมาเยอะเลยครับ แต่แน่นอนว่าตัวหนังนั้นค่อนข้างมีปัญหาในช่วงของการถ่ายทำและการเขียนบทมันเลยมีบางจุดในหนังเรื่องนี้ครับ ก็ยังอาจจะไม่ได้ดูดีไปทั้งหมด ยังมีจุดที่อ่อนแอ และขาดความแข็งแรงกว่าภาคที่แล้วอยู่บ้าง แต่มันก็น่าจะเป็นส่วนที่น้อยนิดถ้าเทียบจากโปรเจกต์อื่นๆ หากเรียงตามความชอบของผมนั่นเองครับ ส่วนคะแนนจากทางเว็บไซต์ Rotten Tomato ทางฝั่งของผู้ชมก็คือชอบกันมากๆเลยนั่นเองครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้ และนี่แหละครับก็คือทั้ง 8 โปรเจกต์ของ MCU ในปี 2022 ที่เรียงตามจากความชอบของผมจากแย่สุดไปดีที่สุดครับ จริงๆมี 9 นะครับ นั่นก็คือ I am Groot ที่ผมเองก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นอะไรดี และแน่นอนครับว่าทั้ง 8 โปรเจกต์นี้เชื่อเลยว่าของเพื่อนๆ ไม่ใช่แบบนี้แน่นอน คอมเมนต์บอกผมเอาไว้หน่อยนะครับ สัก 3 อันดับแรกก็ได้ แล้วเราไปต่อกันปีหน้า ว่าจะมีโปรเจกต์อะไรที่น่าสนใจกันบ้าง จากทาง MCU อีกนั่นเองครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ